อ่ะวันนี้ครูจะสอนสูตรลัดนะ ทีนี้ ในข้อนี้จะทำวิธีตรงให้ดูก่อนนะคะ จะพูดถึงวิธีตรงในข้อนี้จะเอาข้อไหนวะ ข้อนี้ดีกว่าเนาะ ไม่ เอา รมรันรวนนะคะ ร้อนรุ่ม รับบริหารทุกคน อ่ะอันดับที่หนึ่งมาดูวิธีตรงก่อนนะคะ เราก็ให้ เอ่อเกิดอะไรขึ้น เราก็ให้ z เนี่ย เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด i นะ ดังนั้นเราจะได้ r ก็คืออะไรคะ รูทยี่สิบเจ็ดกำลังสองนะ ก็จะได้ r คือ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นจะได้รูปเชิงขั้วก็คืออะไรคะ ยี่สิบเจ็ด กี่องศานี่ ทำไมถึงเป็น เก้าสิบ ทำไมคะ อ่า เพราะมันมีแค่ส่วนจินตภาพ ตัวนี้เราต้องถูกนะคะ ถ้าเราไม่ถูกเนี่ย ทุกอย่างจะผิด ทีนี้จากสูตร นี่เป็นการทบทวนนะ จากสูตร แซด เค เท่ากับรากที่ n ของ r cos สามร้อยหกสิบ เค เยอะแยะมากมาย บวกเซตาส่วน n บวก i sin สามร้อยหกสิบ เค บวกเซตาส่วน n นะคะ เราก็แทน k ข้อนี้เขาต้องการรากที่เท่าไหร่ รากที่สาม เริ่มต้นแทน k เท่ากับศูนย์ก่อนนะ แทน k เป็นศูนย์ก็จะได้ z ศูนย์เท่ากับรากที่สามของยี่สิบเจ็ดนะคะ cos อะไรคะ สามร้อยหกสิบคูณศูนย์บวกเก้าสิบนะคะ หารด้วยสามนะคะ เพราะว่า n คือสาม i sin สามร้อยหกสิบคูณศูนย์บวกเก้าสิบนะคะ สูตรจะยาวมาก ส่วนสามนะคะ คิดออกมา อะไรที่ยกกำลังสามและได้ยี่สิบเจ็ดอ่า ก็จะได้สามวงเล็บ คอสกี่องศาคะศูนย์คูณสามร้อยหกสิบเป็นศูนย์บวกเก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบหารสามเป็นอ่าสามสิบองศา บวก i sin สามสิบองศา หาค่าได้ให้หาแทนค่าค่ะ สาม คูณด้วย cos สามสิบ รูทสามส่วนสองบวก หนึ่งส่วนสอง i เสร็จแล้วนักเรียนเวลาคูณเข้าก็ต้องคูณเข้าทุกตัวนะ ไม่ใช่ไปคูณเข้าแค่ตัวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ สามรูทสามส่วนสองบวก สามส่วนสอง i เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวแรกนะคะ k เท่ากับหนึ่งตัวที่สองก็จะได้ z หนึ่งเท่ากับรากที่สามของ ยี่สิบเจ็ด อ่าก็แทนค่า cos สามร้อยหกสิบคูณหนึ่งบวก เก้าสิบส่วนสาม ก็เยอะแยะมากมายกว่าจะแทนค่าได้ ใจขาดตายก่อน สามร้อยหกสิบคูณหนึ่งบวก เก้าสิบส่วนสาม หมดลมหายใจไปเฮือกหนึ่งในการแทนสูตร อ้าวอะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้ยี่สิบเจ็ดก็จะได้สาม คอส สามร้อยหกสิบคูณหนึ่งเป็น บวกเก้าสิบเป็น สี่ร้อยห้าสิบหารสามเป็น ร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบมันอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ quadrant ที่สองนะคะ แล้วก็แทนค่าก็จะได้สามวงเล็บอะไรคะ ลบรูทสามส่วนสองบวก หนึ่งส่วนสอง i คูณเข้าไปก็จะได้เป็น ลบสามรูทสองส่วน รูทสามส่วนสองกับบวกสามส่วนสอง i ต่อไปตัวสุดท้ายแทน k เท่ากับสอง เพราะว่าเขาต้องการรากที่สามมันจะต้องแทน k เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองนะคะ ก็จะได้ z สองเท่ากับรากที่สามของยี่สิบเจ็ดนะคะ cos สามร้อยหกสิบคูณสองบวกเก้าสิบส่วนสามบวก i sin สามร้อยหกสิบ คูณสองบวกเก้าสิบส่วนสามนะคะ ก็จะได้เป็นสามคูณด้วย cos กี่องศา ฮะ สามร้อยหกสิบคูณสองเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบบวกเก้าสิบเป็น แปดร้อยสิบหารสามเป็น สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ บวก i sin สองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้สาม cos cos สองร้อยเจ็ดสิบมีค่าเป็นศูนย์ ไซน์สองร้อยเจ็ดสิบมีค่าเป็นอ่าก็เขียนลบ i คูณเข้าไปศูนย์คูณสามก็เป็นศูนย์ สามคูณลบ i เป็นลบสาม i นะคะ ทีนี้สังเกตกว่าที่เราจะได้ค่าออกมานี่เหนื่อยมากมายก่ายกองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปสอบเข้าที่ไหน หรือไปทำข้อสอบ A level ข้อสอบแพทหนึ่งมันจะดูเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะสอนสูตรลัด สูตรลัดในที่นี้ทำยังไงตอบเลยค่ะ ตอบเลยนะคะ ขอใช้กระดานเพราะว่าความรู้มันล้นหลามขึ้นหน้าจอและสมองฝ่อนะคะอ่าทีนี้ข้อที่หนึ่งเอาโจทย์นี้เลยนะคะ เอาโจทย์นี้เลยเขาบอกว่าจงหารากที่สามของยี่สิบเจ็ดหนูต้องเต้นร้องแดงร้องแดงก่อนถึงจะมีสมองนะ อะไรชกใหญ่จะทำเป็นรู้ จะทำเป็นทัน เอาไว้ทันลูกสาวครูหน่อยอย่าไปร้องนะเผื่อได้รางวัล ภาษาเขมรเดี๋ยวเสร็จจากนี้จะเปิดให้ดู แล้วเธอจะชอบกูฟังไปฟังมาตอนแรก อะไรของมันวะ ไปไปมามาเดี๋ยวเกษียณไปเต้นอ้าวให้เราให้ z เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด i อันนี้ทำให้ดูเฉยๆ แต่ว่าถ้าเริ่มต้นมาเราเขียนรูปเชิงขั้วได้ก็เขียนเลยเข้าใจไหม เพราะมันคือสูตรลัด ดังนั้นเราจะได้รูปเชิงขั้วเมื่อกี้ก็คืออะไรคะ ยี่สิบเจ็ด cos เก้าสิบบวก i sin เก้าสิบ ยิ้มไม่หุบแซวแล้วยิ้มไม่หุบอ่ะฟังค่ะสำหรับสูตรลัดไม่คิดถึง k ไม่คิดถึงสูตรเลยค่ะ ไม่คิดถึงศูนย์ไม่คิดถึงหนึ่งให้เรียงเลย สมมติว่าเป็นหารากที่สามนักเรียนก็ใส่ z หนึ่ง z สอง z สามไปเลย อันดับที่หนึ่งมันจะถูกก็คือรูปเชิงขั้วต้องถูกจำไว้เสมอ แล้วรากแรกที่เราจะได้คิดยังไงตั้งสติค่ะนะรากที่หนึ่งสูตรลัดนะคะ นักเรียนก็ถอดรากที่สามของยี่สิบเจ็ดอะไรคูณกันได้ยี่สิบเจ็ดก็เป็นสามทีนี้รากที่หนึ่งได้ยังไง ดูเซตาค่ะเก้าสิบมันหารากที่สามให้เอาสามหารเก้าสิบค่ะได้อ่าสามสิบค่ะอ่าเพราะฉะนั้น แทนค่านะคะ แทนค่าลงไปเหมือนเดิมเหมือนข้อเมื่อกี้เหตุผลที่ยกตัวอย่างเราจะได้รู้ว่ามันเท่ากันนะคะ ได้สามรูทสามส่วนสองบวกสามส่วนสอง i ทีนี้รากที่สองคิดยังไง นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าวงกลมหนึ่งรอบกี่องศา อ่าสามร้อยหกสิบองศา ทีนี้เขาต้องการรากที่สามก็เอาสามมาหารได้เท่าไหร่สามร้อยหกสิบหารสามเป็นอ่าร้อยยี่สิบหารทำไมนะคะ หารเพื่อได้รากต่อไปค่ะ หารเพื่อได้รากต่อไป เพราะฉะนั้นแต่ละรากจะห่างกันอยู่ร้อยยี่สิบเราก็เอาร้อยยี่สิบมาบวกสามสิบก็จะได้รากต่อไปเป็นคอสกี่องศา ห้าร้อยห้าสิบอ่าเพราะนั้นก็แทนค่าจะได้สามคอสกี่องศาคะ เอ้ย แทนค่าเป็นลบรูทสามส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง i นะคะ ขออนุญาตเท่ากับต่อเพราะมันต่ำก็จะได้ลบสามรูทสามส่วนสองบวกสามส่วนสอง i อ่ะทีนี้รากที่สามกี่องศา รากที่สามกี่องศาเออรากที่สามก็เอาอะไรคะร้อยยี่สิบมาบวกกับอ่าได้เป็น เพราะว่ามันห่างกันทีละร้อยยี่สิบแต่รากที่หนึ่งคิดยังไง เดี๋ยวจะถามย้อนนะ เดี๋ยวจะทบทวนก่อนจะให้ทำข้อต่อไป อ่าก็จะได้เป็นสามคูณด้วยศูนย์ลบ i เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบ สาม i สังเกตว่ามันเท่ากันนะคะ ไหนเล่าให้ครูฟังสิขั้นตอนวิธีลัดทำยังไง อันดับที่หนึ่งโจทย์ขั้วต้องถูกถูกไหม แล้วรากแรกหายังไงคะ รากรากที่หนึ่งก็เอา อันนี้มาถอดราก ถ้าบอกโจทย์บอกว่ารากที่สี่ก็ถอดรากที่สี่รากที่ห้าก็ถอดรากที่ห้าเสร็จแล้วทำยังไงต่อ มุมได้มาจากไหน มุมได้มาจากมุมแรกของรากอ่ะ ได้มาจากเตต้าที่เราได้หารด้วยรากที่โจทย์ต้องการถูกไหมอ่าแล้วรากต่อไปพอเราได้รากที่หนึ่งเราต้องการรากต่อไปทำยังไงอ่าเราอยากจะรู้ว่าแต่ละรากมันห่างมันห่างกันเท่าไหร่ก็เอาสามร้อยหกสิบหารด้วยโจทย์ ถ้าโจทย์เป็นรากที่สามก็หารด้วยสามโจทย์เป็นรากที่สี่ก็หารด้วยสี่โจทย์เป็นรากที่ห้าก็หารด้วยห้านะคะ แล้วก็เอาตัวห่างนั่นแหละค่ะ มาบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็จะได้คำตอบ โอเคไหม ถ้ามันเป็นสิ่งที่หาค่าได้ให้หาค่า แต่ถ้าหาค่าไม่ได้ไม่ต้องหาค่าค่ะอายกตัวอย่าง เพราะนั้นข้อต่อมา ข้อต่อมาโจทย์บอกว่าอะไรคะ ข้อต่อมาในการบ้านเราอ่ะ รากที่เท่าไหร่คะ จงหารากที่ ของหนึ่งอ่ะ ตอบเลย รูปเชิงขั้ว z เท่ากับหนึ่งเชิงขั้วคืออะไรคะ กี่องศา r คือหนึ่งอยู่แล้วถูกไหม r กี่องศาเอ่ย ศูนย์องศาข้อนี้ง่ายเพราะรากแรกอะมันหารศูนย์ ตรงนี้ต้องถูกนะ อ่ะ ตอบรากที่หนึ่ง รากที่หนึ่งคิดยังไง บอกสิ บอกบอกสิคะ รากที่หนึ่ง เอาหนึ่งมาถอดรากที่ สี่ได้ หนึ่ง แล้วยังไงต่อ แล้วรากแรกก็เอาอะไรคะ เอาอะไรตั้ง เอาอะไรตั้ง เอาศูนย์ตั้ง เพราะเซต้ามันเป็นศูนย์หารด้วย หารด้วย หารด้วยสี่ เพราะมันเป็นรากที่สี่ ศูนย์หารสี่เป็น อ่า เป็นศูนย์ค่ะ นี่คือรากแรก อ่า ได้เป็นอะไรคะ หนึ่งคูณด้วยหนึ่งบวกศูนย์ i ได้เท่ากับหนึ่ง อ่า ทีนี้ รากที่สองคิดยังไงคะ ที่แน่ๆ ข้างหน้าเป็นหนึ่ง รากที่สองทำไงคะ สามร้อยหกสิบ หารด้วยสี่ มันต้องห่างกัน ห่างกัน เก้าสิบ อ่า แสดงว่ารากต่อไปเราก็บวกอะไรไปเรื่อยๆ นั่นแหละบวกเก้าสิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เอาเก้าสิบมาบวกกับรากแรกก็คือศูนย์ ก็ได้ ก็ได้เป็นเก้าสิบบวก i sin เก้าสิบ อ่า แทนค่าหนึ่งคูณกับ คูณกับ cos เก้าสิบมีค่าเป็น ศูนย์บวก i ได้เป็น i อ่า รากต่อไป อันนี้ทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะเนี่ย รากที่ต่อไปก็เอา อะไรบวกกัน เก้าสิบไปบวกกับ เก้าสิบเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบบวก i sin หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เป็นหนึ่ง อันนี้อะไรคะ ลบหนึ่งบวกศูนย์ i คูณเข้าไปได้ลบหนึ่ง รากสุดท้ายค่ะ ได้อะไรรากสุดท้าย ก็เอาอะไร เอาอะไรไปบวก เก้าสิบไป บวกหนึ่งร้อยแปดสิบ ทำไมต้องบวกคะ ทำไมต้องบวก อ่า เพราะว่ามันห่างกัน เก้ อ่ะก็จะได้เป็นหนึ่งคูณกับศูนย์ลบ i คำตอบคือลบ i ไอ้ข้อต่อไปข้อต่อไปใช้พื้นที่แค่นี้ค่ะเพราะข้อต่อไปมันหาค่า ไม่ได้ อ่ะมันหาค่าไม่ได้ก็บวกเท่านั้นข้อต่อไปว่าอะไร รากที่เท่าไหร่คะ ห้าของ อ่าอันดับที่หนึ่งค่ะหา r ก่อนถ้าคนไหนไม่คล่อง z เท่ากับสองลบสองรูทสาม i อันนี้เชิงขั้วเป็นมุมเป็นเพื่อนกับมุมกี่องศา หกสิบเพราะอะไรเราถึงรู้ว่าเป็นหกสิบ อ่ารูทสามอยู่หลังแต่มันใช่หกสิบไหม มันมันอยู่ quadrant ไหน quadrant ที่สี่กี่องศา อ่าสามร้อยเพราะฉะนั้นหาค่า r ออกมาก็จะเป็นสองกำลังสองบวกลบสองรูทสาม i กำลังสองจะออกมาเป็นสอง สองเป็น สอง สองเป็นสี่รูทสามกำลังสองเป็น สาม สามคูณสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่ตัวหนึ่งเป็น สิบหกถอดออกมาเป็น ที่จริงสูตรลัดเนี่ยพวกเราต้องได้ตรงนี้แล้วนะ ไม่ต้องให้มาเขียนนะแต่อันนี้เขียนให้ดูนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้รูปเชิงขั้วเป็น z เท่ากับคอสกี่องศาคะ สามร้อยองศาบวก i ไซน์ สามร้อยองศาอ่ารากที่หนึ่งค่ะ ถอดรากที่เท่าไหร่ ห้าของสี่ถอดได้ไหม ไม่ได้ก็ติดไว้ค่ะทีนี้มุมแรกคิดยังไงนะบอกคุณซิกี่องศา เอาอะไรคะ มุมแรกได้มุมแรกยังไง เอาอะไรคะ สามร้อยหารด้วย เออได้กี่องศา สามร้อยหารห้าเป็น เออหกสิบ บวกไอไซน์ หกสิบ อ่าคิดไม่ได้ก็ติดไว้รากที่สองจะรู้ได้ไงว่ากี่องศาไปไหน ไปไหน สามร้อยหกสิบ หารห้าเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ เจ็ดสิบสองแสดงว่าทุกรากห่างกันเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเราก็ต้องเอาเจ็ดสิบสองมาทำยังไง มาบวกไปเรื่อยๆเพราะนั้นรากที่สองเป็นรากที่ห้าของสี่คอสกี่องศาคะ เจ็ดสิบสองมาบวกกับ หกสิบเป็น อ่าร้อยสามสิบสอง อ่ารากที่ส ค่ะ เหมือนเดิมข้างหน้า แต่เอาอะไรมาบวกกับร้อยสามสอง ได้เป็นคอสกี่องศา สองร้อยสี่ อ่ะ ต่อไปรากที่สี่ เอาอะไรมาบวกอีก เจ็ดสิบสองบวกใคร อ่า เป็นคอส สองร้อยเจ็ดสิบหก บวก i ไซน์ สองเจ็ดหก อ่ะ รากที่ห้า เป็น อะไรคะ อ่า สามร้อยสี่สิบแปด ได้มาจากไหน
สองร้อยเจ็ดสิบหกบวกเจ็ดสิบสอง
อ่า ก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบแปด องศาบวก i ไซน์ สามร้อยสี่สิบแปด องศา เสร็จเรียบร้อย ง่ายไหม ไหนเล่าให้ครูฟังนี้ทำยังไง สรุปมา สรุปมาว่าวิธีลัดทำยังไง อันดับที่หนึ่งหาอะไรก่อน รูปเชิงขั้ว ถ้าเชิงขั้วผิด ต้องคิดถึงความถูกต้องไหม เชิงขั้วต้อง อ่า ทีนี้พอเขียนรูปเชิงขั้วเสร็จแล้ว รากที่หนึ่งของเราคิดยังไงคะ ได้มาจากรูปเชิงขั้ว ไปดู R แล้วแต่โจทย์ว่าเขาจะต้องการรากที่สาม รากที่สี่ รากที่ห้า รากที่เจ็ด ก็เอา R มาถอดตามนั้นใช่ไหม แล้วมุมแรกคิดยังไง มุมแรก มุมแรกของ แซด หนึ่ง ก็เอาอะไรคะ เอาเซตาในเชิงขั้วมาหารด้วย รากที่โจทย์ต้องการ ก็จะได้รากที่หนึ่งออกมา แล้วรากต่อไปคิดยังไง อ่า อยากจะรู้ว่ามันห่างเท่าไหร่ ก็เอา สามร้อยหกสิบ มาหารด้วยราก ก็จะได้ความห่าง แล้วความห่างไปทำยังไง แค่นี้ เข้าใจ อ่ะ ทีนี้ดูตัวดูการบ้านเรา นี่จะจำเป็นต้องใช้สูตรลัดมากค่ะ เพราะมันคือ ยกกำลังห้ากับยกกำลังเจ็ด อ่ะ Z ยกกำลังห้าบวก i เท่ากับศูนย์ อย่างนี้นักเรียนก็แค่ย้าย i ไป อ่า ก็เป็นลบ i แสดงว่ารูปเชิงขั้วที่เราจะนำมาคิดก็คือลบ i เขาให้ถอดรากที่เท่าไหร่เนี่ย รากที่ห้า รับรองง่ายมาก ถ้าเธอใช้ สูตรลัดนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ลงตัว มันไม่ลงตัวมันก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนข้อที่สุดท้ายค่ะ รากที่เจ็ด ปกติถ้ามันเป็นรากที่ห้ามันจะหารแบบนี้ได้ถูกไหม แต่ข้อสุดท้ายรากที่เจ็ดถ้าเธอเอาเจ็ดไปหารลงตัวไหม
ไม่
ถ้าไม่ลงตัวห้ามหารเป็นทศนิยมค่ะ ให้ติดอยู่ในรูปส่วนเจ็ดไว้ พอมันเป็นส่วนเจ็ดใช่ไหม เราเอาไปบวกจะง่ายเพราะว่าส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วเข้าใจไหมคะ เข้าใจภาพไหมเนี่ย ว่าส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วไง พอเอาไปบวกมันจะง่ายเพราะว่ามันจะบวกแค่เศษ เพราะส่วนมันเป็นเจ็ดอยู่แล้วเข้าใจไหม บวกให้ถูกครูมีโจทย์ให้เพิ่มอีก สองข้อค่ะ สามารถทำได้เพราะว่า มันเป็นสูตรลัดค่ะ มันเยอะ อ่ะ
เอาแปด
ข้อที่ ข้อที่สาม
เอาสาม
หรือจะเขียนในนี้ อ่ะ เขียนในนี้ก็ได้
เอ
ข้อที่สาม
เรียนอยู่ด้วย มีใครอยากได้วงไหมมีใครอยากได้วงกลมไหม เราต้อง
อ่ะ สองข้อ ทำข้อ สามารถเขียนลงในนี้ได้ เพราะพอแน่นอนค่ะ มองเห็นแล้วพอ เพราะถ้าเธอใช้สูตรลัด อันนี้ก็ใช้แค่ประมาณนิดเดียวครึ่งเดียว แล้วต่อได้เลย เข้าใจไหมสองหน้า เอาสองข้อนี้มาต่อ เอาทำ ทำด้วยตัวเองนะ ทำด้วยตัวเอง
ก็ข้างหลังก็ได้ก็ข้างหลังเรา
แล้วเผื่อเพลง มันชื่อเพลงอะไร
อ๋อ
นั่นแหละเพลงอะไร ไม่เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคย
อู้บ้านนอกแท้ บ้านนอก
Yeah.